สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องแม่น้องเกลชวนกินอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะที่แม่น้องเกลจะมาชวนกินนะคะ นั่นก็คือ นิชชินรสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งค่ะ ซึ่งรสนี้นะคะ แม่น้องเกลเคยรีวิวให้ให้ดูไปแล้วเนาะ นี้ก็จะมีอีก ของนิชชินเหมือนกันค่ะรสไก่เผ็ดเกาหลีชีสแบบแห้งนะคะ ซึ่งรสนี้แม่น้องเกลยังไม่ได้ลองเนาะ นี่ก็ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วค่ะ ก็อยากจะมาแบบว่า how to ให้เพื่อนๆดูด้วยว่ามีงบห้าสิบบาทเนี่ย จะกินอะไรได้บ้างในเซเว่นนะคะ ซึ่งวันนี้แม่น้องเกลก็มารีวิวนี่เลยค่ะ รสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งสองรสนะคะ ซองละสิบบาทค่ะ สองซองก็เป็นยี่สิบบาทแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ครัวซองรสนมนะคะ นี่ราคาสิบสามบาทนะคะที่เซเว่น ซึ่งแม่น้องเกลชอบทานอันนี้มาก แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารค่ะ <laughs> กล้วยหอมนะคะ ซึ่งก็จะมีขายที่เซเว่นมากมายค่ะ อันนี้ก็เก้าบาทนะคะ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบ ยี่สิบ สิบสามบาท ก็เป็นสามสิบสามบาท สามสิบสาม แล้วก็บวกอีกเก้านะคะ ก็เป็นสี่สิบสองบาทนะคะ ซึ่งแม่น้องเกลก็จะเพิ่มไข่ดาวน้ำไปอีกสองฟอง ก็เท่ากับทั้งหมดเนี่ยที่แม่น้องเกลจะมาโชว์กินในวันนี้นะคะ ด้วยงบห้าสิบบาทค่ะ เราต้องอยู่ให้รอดนะคะ เราต้องอยู่ให้ได้ในยุคนี้ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวแม่น้องเกลขอตัวไปชง นิชชินแบบแห้งรสไก่เผ็ดเกาหลีชีสนี่ก่อนนะคะ ทั้งสองแบบเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาทานไปพร้อมไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย ชะแลม มาแล้วค่ะ แม่น้องเกลก็ไปชงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลย ก็แค่ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาเส้นบะหมี่ลงไปนะคะ ต้มในน้ำเดือดห้านาทีค่ะ แล้วจากนั้นก็ตักขึ้นมานะคะ ก็มีน้ำมาด้วยสักนิดนึง แล้วก็ชงเทเครื่องผงปรุงบะหมี่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว แม่น้องเกลก็ทำไข่ดาวน้ำเพิ่มมาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยค่ะ และเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ ไข่มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยเนาะ ใช้ตะเกียบก็แล้วกัน วันนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะ ว่าจะเป็นนิชชินไก่เผ็ดเกาหลีนะคะ สองรสค่ะ อันนี้คือ รสแบบดั้งเดิมนะคะ ไก่เผ็ดแห้ง อันนี้ชีสค่ะ ไก่เผ็ดชีสนะคะ เดี๋ยวจะมาลองตัวชีสก่อนละกันเนาะ เพราะว่ารสนี้แม่น้องเกลยังไม่เคยทานค่ะ นี่ค่ะ ไข่ดาวน้ำ มาทานไปด้วยกันนะคะ มา วันนี้มีงบด้วยกันก็คือ ห้าสิบบาทนะคะ เราต้องรอดเนาะ มา เรามาทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม อืม <laughs> ขอโทษค่ะ เอกลักษณ์ของเขานะคะก็คือเส้นเหนียวนุ่มค่ะ อร่อย อืม สาวกชีสอย่างแม่น้องเกลชอบค่ะ อืม ดี ของนิชชินนี่อร่อยมากเลยนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อืม อืม อร่อยจังเลยค่ะ อร่อยนะคะ รสนี้ รสนี้ก็อร่อยค่ะ ไก่เผ็ดเกาหลีนะคะ ของนิชชินค่ะ รสชีส อืม หมดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อจานที่สองกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น original ของเขาอะค่ะ นิชชินไก่เผ็ดเกาหลีนะคะ แบบแห้งค่ะ วิธีการชงก็ง่ายแสนง่าย ทานคู่กับไข่ดาวน้ำนี่มันเข้ากันจริงๆนะคะ ทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อยเหมือนเดิมค่ะ แต่เพียงแค่รสเมื่อกี้มันก็จะได้อารมณ์แบบได้กลิ่นชีสอะค่ะ คนที่ชอบชีสก็น่าจะชอบนะคะ ซึ่งแม่น้องเกลก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ชอบชีส แม่น้องเกลห่างหายการลงคลิปไปหลายวันเหมือนกันนะคะ เพราะช่วงนี้ยุ่ง เอาจริงๆหนึ่งซองก็ ก็อิ่มเหมือนกันนะคะ ถ้าว่าถ้าเราจะไปกินขนมปัง กันต่อ กล้วยหอมต่อก็ประหยัดไปได้อีกนะคะ ประหยัดไปได้ตั้งสิบบาทนะ ถ้าเรากินแค่ ซองเดียว อืม ขอโทษค่ะ ดูดเต้นเสียงดัง อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยทั้งสองรสชาติเลยนะคะ แม่น้องเกลทานหมดเกลี้ยงแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อที่ ขนม ครัวซองกันนะคะ รสนมค่ะ แม่น้องเกลชอบมากเลย สิบสามบาทนะคะ มาทานไว้ด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ เซเว่นนี่เขาก็ขยันนะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แม่น้องเกลเพิ่งพาน้องเกลไปเที่ยวทะเลครั้งแรกมานะคะ ซึ่งลงคลิปไว้แล้ว สนุกมากๆเลยค่ะ น้องเกลก็ชอบมากเลยไปเที่ยวทะเลครั้งแรก แต่เสียดายที่คุณพ่อน้องเกลไม่ได้ไปด้วยนะคะ ซึ่งเพราะว่าคุณแม่น้องเกลไปกับ บริษัทค่ะ ซึ่งจำนวนสมาชิกมันเยอะมากๆเลย ก็คิดว่าน่าจะไม่สะดวก เดี๋ยวค่อยหาโอกาสพาน้องเกล ไปเที่ยวทะเลอีกรอบนะคะ นี่ก็ประมาณตอนถ่ายทำนี่ก็ สามทุ่มกว่าแล้วค่ะ ลูกหลับ แม่ก็เลยได้มา ทาน <laughs> อาหารเย็น คุณผู้ชมชอบทานอะไรกันคะ ถ้าเข้าเซเว่นเนี่ยต้องซื้อติดไม้ติดมือมาตลอด เรามาแชร์กันได้นะคะ แล้วของที่อยู่ในเซเว่นอีกอย่างหนึ่งที่แม่น้องเกลชอบมากๆเลยก็พวกซูชิค่ะ อร่อย มีหลายรสชาติซึ่งชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายทำการกินซูชิของเซเว่นกันเนาะ อร่อยนะคะ ลองไปหาซื้อมาทานกันได้ จริงๆถ้าเราอยากกระแดบเนาะ แค่ขนมปังเนี่ยครัวซองอะไรเงี้ย กับกล้วยหอมนี่ก็เป็นมื้อเช้านี่เราก็อยู่ได้แล้วนะคะ เอาจริงๆจัดสรรจริงๆนี่ นิชชินหนึ่งซองกลางวัน นี่หนึ่งซองตอนเย็น ห้าสิบบาทอยู่ได้ทั้งวันด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่หนึ่งมื้อนะคะ จริงๆ แม่น้องเกลชอบ ของอาจารย์เสกสรรมากเลยนะคะ ที่บอกว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ก็จริงๆค่ะ เพราะจริงๆแล้ว ครอบครัวก็ไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนให้แม่น้องเกลทำ ช่องสักเท่าไหร่หรอกแบบว่าเออลูกยังเล็กบ้างอะไรบ้างกลัวไม่มีเวลานะคะ แต่ว่า แม่น้องเกลคิดว่าถ้าเรามัวมารอเอาเหตุผลโน้นเหตุผลนี้มาแล้วก็ไม่ได้ทำลงมือทำอะไรสักอย่าง ซึ่งแม่น้องเกลมองแล้วว่าน้องเกลชอบแม่น้องเกลอยากทำนะคะ ยังไงก็ให้เป็นฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกลด้วยนะคะ ให้ผ่านข้อครหานี้ไว้ให้ได้ แม่น้องเกลจะทำให้ได้ค่ะ ทำอย่างมีความสุขด้วย แม่น้องเกลชอบที่จะทำค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาทานกล้วยหอมมันต่อ <laughs> ฉีกเลยแล้วกัน กำลังดีเลย ไม่งอมจนเกินไป มาทานกล้วยด้วยกันค่ะ อร่อย มีประโยชน์ค่ะ จะหมดแล้ว เดี๋ยวแม่น้องเกลทานเผื่อนะ หมดแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้องเกลทานไปเยอะมาก <laughs> ค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ แม่น้องเกลขอฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยนะคะ ยังไงช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกลทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากภาพใดที่ไม่สุภาพ หรือคำพูดใดที่แม่น้องเกลไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ